สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนในการเชื่อมพอร์ตของทางโบรกเกอร์ XM เชื่อมพอร์ตไปใน MetaTrader ไฟว์ หรือถ้าหากท่านใดใช้ MetaTrader โฟร์ ก็สามารถเชื่อมพอร์ตตามขั้นตอนนี้ได้เช่นกันครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนล็อกอินเข้าในเว็บไซต์ของทาง XM เสร็จเรียบร้อยเลือกพอร์ตที่ต้องการลงทะเบียนครับ จากนั้นกดจุด สาม จุดล่างขวาจะเจอข้อมูลบัญชี เราเข้ามาตรงข้อมูลบัญชีได้เลย ตรงนี้ทุกท่านจะเจอเซิร์ฟเวอร์กับหมายเลข เอ็ม ที ให้ทุกท่านทำการคัดลอกหมายเลขเซิร์ฟเวอร์ได้เลย ตรงนี้จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์จากทางโบรกเกอร์นะครับ สามารถคัดลอกมาแล้วเปิดในแอป เอ็ม ที ไฟว์ นำการคัดลอกวางได้เลย พอทุกท่านทำการคัดลอกแล้ววางเรียบร้อยนะครับ จะเจอ XM Global Limited ครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านกดเข้าไป แต่ตรงนี้ครับต้องระมัดระวังดีๆ เพราะต้องดูว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยเลขตรงหรือยัง อย่างของผมใช่ไหมครับ เลขเนี่ยมันเป็นเลข สี่ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่มีตอนนี้อยู่เลข สิบห้า เราต้องทำการเปลี่ยนให้เป็นเลข สี่ ของเราก่อน พอเสร็จเรียบร้อยเรากลับมาที่หน้าเซิร์ฟเวอร์ของ XM เหมือนเดิมเลยครับ และเราทำการคัดลอกหมายเลข เอ็ม ที เสร็จเรียบร้อยนำไปวางบนหน้า เอ็ม ที ไฟว์ ที่มีคำว่าการลงชื่อเข้าใช้ จากตรงนี้ก็สามารถกรอกรหัสผ่านได้เลยครับ รหัสผ่านจะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งตอนที่เราสร้างเซิร์ฟเวอร์นี้ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถล็อกอิน XM กับทาง MetaTrader ไฟว์ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่านใดที่ล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และต้องการเทรดคู่สกุลเงินไหน และลองเลื่อนหาใน MetaTrader ไฟว์ แล้วยังไม่มีนะครับ ให้ทุกท่านมากดค้นหาตรงนี้ สมมติผมต้องการค้นหาคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ผมก็สามารถพิมพ์ และกดเช็คถูกได้เลยครับ เพียงเท่านี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็จะมาโผล่บนหน้าพอร์ตแล้ว และเราสามารถที่จะเลือกหลายคู่สกุลเงินพร้อมกันได้ด้วยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมต้องการหาคู่สกุลเงิน เจ พี วาย นะครับ เราก็สามารถทำการ search คู่ เจ พี วาย ก็จะขึ้นให้กับทางเรา เราก็สามารถทำการจิ้มได้เลยครับ ว่าต้องการคู่สกุลเงินไหนบ้าง และคู่สกุลเงินเหล่านั้นก็จะมาโผล่บนหน้า MetaTrader ไฟว์ ของทุกท่านครับผม
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของ Refund หากเทรดเดอร์ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ rebate ค่า spread คืนจากโบรกเกอร์ที่ทุกท่านเทรดอยู่ หรือรับของพรีเมียมจากทางเราสามารถลงทะเบียนได้ที่ @refundth มี at ด้วยนะคะ หรือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย ทุกขั้นตอนในการลงทะเบียนจากทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ